สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 31 นะครับ เข้าวันสุดท้ายของปี จนได้นะครับ เราก็นับถอยหลังมาเรื่อยๆนะครับจนถึงวันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นวันที่หลายๆคนอาจจะเดินทางนะครับกลับบ้านหรือบางคนอาจจะไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับอยู่จังหวัดของตัวเราเองนี่แหละนะครับถือโอกาสที่ได้พักผ่อนบ้างหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่ทำนะฮะก็ขอให้ทำแล้วมีความสุขนะครับแล้วก็เดินทางก็ปลอดภัยครับแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรก็ขอให้มีสิ่งดีๆแล้วก็มีเรื่องดีๆแล้วก็มีคนดีๆนะครับเข้ามาอยู่ใกล้ชิดใกล้ตัวนะครับประมาณนี้นะ แล้วก็นะครับในช่วงวันนี้นะครับเรื่องของเรื่องงามยามดีครับก็ยังมีทิ้งท้ายด้วยนะฮะเป็นเรื่องของการทำบุญพอดีนะครับใครที่แบบทำบุญขอพรนะครับไหว้พระอธิษฐานจิตหรือว่าจะทำบุญกุศลในรูปแบบต่างๆที่เราต้องการนะครับหรือว่าที่เราสะดวกที่สุดนะครับก็ได้นะฮะ คุณอาจจะทำที่ต่างจังหวัดหรือว่าทำระหว่างทางหรือว่าถ้าไม่ได้ไปไหนก็หาจังหวะทำนะครับตามกำลังของเรานะฮะบางคนไม่ค่อยชอบ ทำบุญที่คนเยอะๆนะครับและยิ่งช่วงนี้แต่ละวัดคนก็เยอะนะครับบางคนก็ไว้รอหลังปีใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นวันนั้นวันนี้นะครับถ้าไม่ทำวันนั้นวันนี้บุญเยอะสุดวันนั้นบุญน้อยไม่เกี่ยวฮะ เราสะดวกเราสบายใจ วันไหนที่เรารู้สึก มีความปลาบปลื้มแล้วก็ปิติในการที่อยากทำบุญนั่นนะฮะเป็นวันที่ได้บุญเต็มที่นะครับโอเคนะฮะบุญอยู่ที่จิตถ้าจิตสว่างสะอาดแล้วก็โล่งโปร่งระหว่างที่ทำ อันนี้กุศลแรงนะครับ วันนี้เรื่องของเรื่องงานยามดีอย่างที่บอกครับว่าพระทำบุญอธิษฐานจิตแล้วก็ขอพรนะครับรวมถึงขออโหสิกรรมนะฮะ รวมถึงเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆก็ได้นะครับใครที่บางคนอาจจะเริ่มต้นนะครับสตาร์ทนะครับทำอะไรที่พิเศษพิเศษใหม่ๆครับก็สามารถทำนะครับในช่วงวันนี้ได้ครับ แล้วก็นะฮะเรื่องของต่อมาเรื่องของ เลขมงคลเดี๋ยวผมจะลืมนะครับ วันนี้ไม่ลืมนะครับ ปีนี้ถ้านับลืมเนี่ยผมว่าลืมเป็น10วันเหมือนกันนะฮะโอเคครับ วันเลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีนะครับ คือเลข2นะครับ เลขต่อมาครับคือเลข7นะฮะ เลขต่อมาครับคือเลข9นะครับ เลขสุดท้ายนะฮะคือเลข3นะฮะส่วนเลขที่ ไม่ค่อยใช้หรือว่าเลี่ยงๆสักหน่อยคือเลข4นะครับส่วนสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ครับสีแรกครับคือสีน้ำเงินนะครับสีต่อมาคือสีขาวนะฮะสีต่อมาคือสีแดงนะฮะแล้วก็สีสุดท้ายครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีครับคือสีเหลืองนะครับส่วนสีที่วันนี้นะครับเลี่ยงๆนะฮะคือสีเขียวนะครับนี่จะเขียวเข้มเขียวอ่อนก็เลี่ยงๆได้ก็เลี่ยงๆแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของคลิปนะครับในช่วงวันนี้นะครับนี่ครับวันนี้นำเสนอ5ราศีครับปี 2566 นะครับดวงเปลี่ยนแปลงรุนแรงนะครับกว่าใครเพื่อนเลยนะฮะ ค่อนข้างจะดวงเปลี่ยนแปลงแรงมากครับเอาจริงๆนะฮะในช่วงปี 2566 นะครับเป็นปีที่ดาวใหญ่ๆปกติเขาไม่ค่อยย้ายกันแบบรุนแรงพร้อมเพรียงกันขนาดนี้นะครับนานมากแล้วนะครับที่ ดาวใหญ่ๆในที่นี้ครับมีดาวพฤหัสดาวราหูดาวพระเสาร์นะฮะดาวมฤตยูนะครับเนี่ยคือ4ดวงที่แบบมันเป็น4ที่ค่อนข้างจะ ปีนึงนะฮะย้ายดวงนึงนะบางปีก็ย้าย2ดวงพอปีนี้มันล่อสัก4ดวงนะครับเพราะว่าอย่างที่พูดบ่อยๆคือมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงแบบรุนแรงนะครับอาจจะการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยจาก คนนะฮะมาเป็นเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะหรือว่าการปรับเปลี่ยนเรื่องของระบบการเงินของโลกนะฮะหรือการแบ่งขั้วนะฮะของโลกแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับมันจะไม่แบบรวมเป็นน้ำหนึ่งนะฮะมันจะแบ่งครึ่งหลายๆอย่างมันจะแบ่งครึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจธุรกรรมหรือว่าจะเป็นเรื่องของ อำนาจมหาอำนาจนะครับก็จะแบ่งขั้วครับหลายๆอย่างเนี่ยมันจะหาร2กันทั้งนั้นเลยครับจะแบ่งขั้วกัน ในหลายๆเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกครับว่าอาจจะเป็นเรื่องของบริษัทนะครับ แบ่งนะครับแบ่งข้างหรืออาจจะแตกหน่อนะครับแตกลายออกไปเป็นบริษัทลูกอะไรเนี่ยฮะคือมันจะเป็นเรื่องราวแบบนี้บ่อยขึ้นนะครับโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังตัวเรากันเยอะหน่อยนะครับแล้วก็หาอะไรที่ทำ รองรับนะครับในอนาคตนะครับหาอะไรที่เป็นรายได้พิเศษนะฮะพยายามถ้าคุณ เลือก ทางเดียวในการหาเงินมันค่อนข้างเสี่ยงและอันตรายพอสมควรนะครับแต่ข้อดีนะครับในช่วงเอาจริงๆนะครับถ้าเราฟังเรื่องของเศรษฐกิจของโลกนะครับในปี 2566 นะฮะ ทุกสำนักจะบอกว่าเศรษฐกิจโลกไม่ดีนะครับบอกว่ามันจะเกิด recession ครับคือเรื่องของเศรษฐกิจที่มันถดถอยนะครับข้าวของมันแพงก็จะแพงขึ้นไปกว่าเดิมการทำมาค้าขายการทำมาหากินก็จะยากขึ้นรวมถึงเรื่องของการตกงานเยอะขึ้นนะครับมันจะมีกลิ่นไอที่ฟังแล้วมันเหนื่อยมันท้อมันล้าแต่ผมยังมองมุมที่น่าสนใจนะฮะของดวงเมืองนะครับว่ามันมีช่องทางที่จะรอดพ้นแล้วก็มีวิธีที่จะค่อยๆแก้นะครับหรือว่าช่วงเดือนไหนไม่ดีสัปดาห์ไหนที่อันตรายวันไหนที่ต้องระวังนะครับเรารู้ดวงจากช่องของเราล่วงหน้าเอาไว้ก่อนแล้วเพราะฉะนั้นหลายครั้งที่เพื่อนๆที่ ได้ดูได้รับชมนะฮะนำไปใช้ก็เกิดประโยชน์ในเรื่องของการระวังการลงทุนระวังเรื่องของความรักระวังคำพูดวาจาหรือทะเลาะเบาะแว้งหรือระวังเรื่องของการใช้อารมณ์ทำอะไรสักอย่างที่มันทำให้เกิดความเสียหายนะครับมันก็เรียกว่าช่วยกันป้องกันนะฮะมากน้อยหรืออย่างน้อยมันก็มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นก็บอกว่า เราก็ไม่ต้องกลัวนะฮะจะเศรษฐกิจอย่างอะไรก็ตามเดี๋ยวเรามาดูดวงเพื่อรู้อนาคตล่วงหน้านะครับไปแต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์นะครับหรือแต่ละวันเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะนะฮะเหมือนกับเรา เอาแสงสปอตไลท์ส่องทางให้ครับตรงไหนหลุมตรงไหนบ่อคุณก็จะได้เดินหลบหลีกนะฮะไม่ต้องเจอเรื่องแย่ๆหรือเรื่องร้ายๆนะฮะตลอดที่มันจะต้องเจอนะครับโอเคนะฮะประมาณนี้นะครับวันนี้คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับก็ถือว่าเป็นวัน พิเศษนะครับถือว่าเป็นวันสุดท้ายของปีนะครับปีหน้าก็จะมีอะไรดีๆเข้ามาให้ได้รับชมเพิ่มขึ้นนะฮะ วันนี้ถ้าใครเห็นผมอัดคลิปนะฮะผมอัดตอนเที่ยงคืนอีกแล้วนะฮะผมทำภารกิจช่วงนี้เยอะมากเลยแล้วก็กว่าจะเสร็จก็เที่ยงคืนอีกแล้วก็เลยเอานะฮะก่อนจะอาบน้ำมาอัดคลิปกันก่อนดีกว่านะฮะช่วงนี้ผมยุ่งเลยขออนุญาตกลายเป็นแมวเหมียวสักวันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปเคลียร์ตัวเองแล้วนะครับ อาบน้ำเสร็จก็จะนอนแล้วนะฮะ ก็โอเคฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมาเนาะแล้วก็ทั้งคอมเมนต์ทั้งไม่คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามครับถือว่าเข้ามาชมก็ดีใจมากๆครับแล้วก็เพื่อนๆที่ ส่ง Super Thanks มาครับจะหรือไม่ก็ support นะฮะขอบคุณมากๆนะครับซึ้งใจมากๆนะฮะแล้วก็ มีอะไรนะครับก็ขอประทานโทษถ้า คำพยากรณ์นะฮะตลอดปีที่ผ่านมานะฮะบางคำที่อาจจะทำให้เราแบบสะเทือนใจเศร้าใจหรือไม่พอใจอะไรก็ตามนะฮะก็ขออภัยทุกท่านนะครับในวันนี้เนาะแล้วก็ จะว่าปรับปรุงโหว่ามันก็ประมาณนี้เลยนะฮะเพราะว่าช่องเราบางทีบางวันก็หลงลืมบ้างบางทีบางวันก็อะไรก็ไม่รู้นะฮะมันมีความ ขาดตกบกพร่องนะฮะอย่างวันนี้ก็ อยากจะทำให้แบบโอ้โหมีแบบอะไรอลังการนะฮะมีสีสันมีพลุมีแหมอยากทำมากเลยนะฮะหรือว่ามีการตกแต่งประดับช่องเลยนะฮะ ก็วันนี้ก็แอบมาอยู่ห้องเล็กๆห้องหนึ่งหนีแมวนะฮะเพื่อมาอัดคลิปให้เพื่อนฟังก็คงทำได้ประมาณนี้เนาะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราปีหน้านะฮะเราก็เจอกันใหม่แล้วก็ อะไรที่อยากจะให้ผมพูดหรือคุยหรือว่าอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรพิเศษนะฮะก็เขียนมาได้เรื่อยๆครับผมก็จะพยายามหาคำตอบแล้วก็อะไรที่ตอบได้ก็จะตอบอะไรที่ตอบไม่ได้ผมก็จะบอกผมตอบไม่ได้นะฮะคงจะไม่เป็นพหูสูตรที่รู้ทุกเรื่องไปหมดนะฮะเรื่องอะไรที่รู้ก็จะบอกตรงๆอะไรที่ไม่รู้ก็จะถามเพื่อนๆนะฮะเหมือนหลายๆเรื่องที่ผมถามเพื่อนๆนะอันนั้นไม่รู้ก็ต้องบอกไม่รู้นะฮะแต่สิ่งไหนที่รู้ก็จะอัดข้อมูลให้เต็มที่นะครับ โอเคนะฮะขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็ อะไรที่ทุกข์ยากลำบากที่มีความไม่สบายใจนะครับขอให้ อยู่ในปีนี้นะครับทิ้งมันกันไปในปีนี้นะครับแล้ววันหน้านะครับขอให้เกิดสิ่งดีๆเรื่องยากๆขอให้ง่าย เรื่องที่ลำบากขอให้มีความสุขแล้วก็มีความราบรื่นขึ้นนะครับรวมถึงมีกัลยาณมิตรดีๆอยู่รอบตัวมีความเฮงในชีวิตถึงแม้ว่าดวงชะตาจะไม่ดีหรือเศรษฐกิจจะไม่ดีหรืออะไรจะไม่ดีขอให้ชีวิตเราเหนือดวงในทุกๆครั้งนะครับ แล้วพรุ่งนี้นะครับเจอกันใหม่เนาะ วันนี้นะครับดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีตุลนะครับพิจิกธนูฮะเริ่มที่ราศีตุลครับวันนี้ราศีตุลมีเหตุนะฮะเรื่องของการเปลี่ยนแผนงานหรือว่าเปลี่ยนแผนตารางการเดินทางหรือว่าอาจจะเปลี่ยนภารกิจนะครับอะไรบางอย่างในวันนี้อยู่บ้างนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ไม่ค่อยราบรื่นหรือว่าราบเรียบสักเท่าไหร่นะครับมีอะไรที่หวือหวาหน่อยให้ทำนะฮะแล้วก็นะครับประการต่อมาใครที่ทำงานวันนี้ก็ต้องเตรียมความพร้อมนิดนึงมันจะมี เหตุปัจจัยให้ดูยุ่งยุ่งขลุกขลักเล็กน้อยนะครับแต่ข้อดีวันนี้คนราศีตุลคือเป็นวันที่มีความสุขนะครับในสิ่งที่ทำนะฮะแล้วก็ได้พบได้เจอนะครับในสิ่งที่เราถูกใจนะแล้วก็วันนี้ดาวพระจันทร์โคจรเล็งคนราศีตุลนะครับดาวพระจันทร์เขาย้ายช่วงประมาณบ่ายสามเศษนะฮะแต่โดยรวมครับวันนี้ดาวพระจันทร์อยู่คู่กับดาวราหูแล้วก็ดาวมฤตยูนะฮะเล็งด้วยฉะนั้นวันนี้นะครับ ก็มีเรื่องความโดดเด่นนะฮะในเรื่องของสิ่งที่เราต้องตัดสินใจนะครับการตัดสินใจการคิดการอ่านการทำอะไรก็ตาม วันนี้ถือว่าทำแล้วภูมิใจทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับควรจะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญได้นะฮะดาวพระจันทร์ยังเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานคนราศีตุลนะครับวันนี้ก็มีภารกิจจำเป็นภารกิจสำคัญหรือว่ามีคนขอความช่วยเหลือหรือมีอะไรที่เร่งด่วนให้เราต้องไปจัดการแก้ไขเดินทางหรือว่าพบเจออะไรพวกนี้ฮะก็โอเคครับไม่มีปัญหาอะไรก็เล่าให้ฟังว่าวันนี้ดูขลุกขลักบ้างแล้วก็ดูยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น พอสมควรนะฮะ หรือว่าถ้าใครที่แบบอยู่บ้านเฉยๆกะว่าไม่ได้มีอะไรฮะกะจะอยู่ชิวๆดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์ก็อาจจะถูก ไปทำอะไรหรือว่าชวนหรือมีใครมาหาหรือว่าอะไรนะคือมีกิจกรรมปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นนะครับส่วนแล้วก็เรื่องของการเงินเรื่องการเงินนะครับมุมดาวการเงินใครค้าขายวันนี้ก็ยังดูว่าขายดีนะครับหรือว่าค่อนข้างน่าพอใจในระดับหนึ่งนะครับ สิ่งที่คนราศีตุลครับในช่วงวันนี้ที่ต้องระมัดระวังนะครับคือเรื่องของการหมุนเงินใช้เงินนะครับวันนี้ระวังซื้อของแล้วได้ของที่มีตำหนินะแล้วก็ซื้ออะไรก็ตามในวันนี้ก็ตรวจเช็คดีๆครับบางทีอาจจะแพงกว่าร้านอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซื้อปุ๊บโอ้โหร้านอื่นก็เซลล์นะฮะหรือซื้อออนไลน์โอ้โหร้านอื่นก็เซลล์ถูกกว่านี้เยอะเลยนะฮะหรือมีแถมอะไรมากกว่านี้เพราะฉะนั้นคุณต้อง ใช้เงินแบบระมัดระวังเป็นพิเศษเดี๋ยวจะเสียดายนะครับประมาณนี้แล้วก็เรื่องของการหมุนเงินวันนี้ใช้เงินเยอะนะครับเกี่ยวข้องกับครอบครัวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะครับหรือว่าเรื่องของการกินนะครับวันนี้หลักๆเลยคือเป็นของที่จำเป็นที่ต้องใช้นะครับหรือว่าจะซื้อของอะไรก็ซื้อได้นะครับแต่ตรวจเช็คนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่เป็นเจ้าของกิจการวันนี้จะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญก็ตัดสินใจได้ครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจยังเด่นอยู่นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของ ความรักครับวันนี้คนที่โสดนะครับวันนี้ต้องระมัดระวังมันจะมีคนที่ อาจจะเข้ามาหวังผลอื่นนอกเหนือจากความให้ความรักกับเรานะครับอาจจะมาเรื่องของความใคร่ มาเรื่องอะไรพวกนี้นะครับเป็นพิเศษหน่อยนะครับในช่วงนี้นะต้องระวังมากๆเลยแหละแล้วก็คนที่ มีคู่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงวันนี้ก็เป็นวันที่ดีครับในการพบเจอพูดคุยนะหรือว่าไปไหนมาไหนด้วยทำอะไรด้วยกันนะครับมีกิจกรรมอะไรต่างๆนานาด้วยกันนะครับวันนี้ทำอะไรต้องชัดเจนนะฮะดาว พระจันทร์นะครับโคจรแบบมหาจักรนะครับมหาจักรคือความเด็ดขาดความชัดเจนนะครับเมื่อโคจรเล็งคุณก็พยายามจะไปไม่ไปมาไม่มากินไม่กินคือคุณตัดสินใจได้คุณตัดสินใจไปเลยนะครับนะฮะอย่าไปเอ๊ยยังไงเธอว่ายังไงเอ๊ะไม่เอาอย่างนั้นดีกว่าทะเลาะแน่นะครับอะไรเงี้ยนะโอเคนะฮะสุขภาพร่างกายร้อนในเจ็บคอแล้วก็กรดไหลย้อนที่อยู่ในวัยสวปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ระวังเรื่องของความดันด้วยนะครับต่อมาครับชาวราศีพิจิกครับกิจกรรมหน้าที่การงานวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เด่นในเรื่องของการคุยในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการทำอะไรพิเศษพิเศษที่เราอยากทำนะครับวันนี้ดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในเรือนภพอรินะครับแปลว่าเป้าหมายหรือภารกิจที่เราทำเนี่ยมันไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ครับมันจะมีอุปสรรคนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางก็ควรไปก่อนเวลาแล้วคอยเช็คสถานที่ดีๆนะฮะบางทีคุณจะไปร้านอาหารร้านนั้นปิดร้านนั้น เขาเมนูที่เราจะทานหมดอะไรเงี้ยนะยกตัวอย่างนะครับคือวันนี้ไปไหนทำอะไรจะขลุกขลักอยู่บ้างคุณต้องทำอารมณ์หรือว่าเตรียมความพร้อมหรือว่าเช็คสถานที่หรือว่าเผื่อเวลานะฮะวันนี้ต้องอารมณ์แบบจะเรียกว่า safe หน่อยนะครับในสิ่งที่จะทำหรือสิ่งที่จะไปนะครับแล้วก็ประการต่อมาครับคนราศีพิจิกครับมันมีมุมดาวนะฮะที่เกี่ยวพันนะครับกับเรื่องของ การตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญครับตัดสินใจได้ครับไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าวันนี้จะมีคนกวนประสาทอุปสรรคนี่คือคนเลยนะฮะคนอาจจะกวนประสาทคนอาจจะพูดไม่เข้าหูคนอาจจะทำอะไรที่ไม่ค่อยเข้าตาเรานะฮะหรือว่าทำอะไรที่แบบหงุดหงิดทำให้เราแบบ อย่างนี้นะอย่างนี้นะครับอะไรอย่างนี้บ้างนะครับแล้วก็วันนี้มีโอกาสได้ไปในที่ที่เราไม่ได้ไปมานานนะครับหรือได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานอะไรประมาณนี้ช่วงนี้เป็นช่วงของการย้อนยุคนะฮะ อาจจะได้ไปได้กินได้เจอนะฮะได้พบนะกับอะไรบางอย่างที่ไม่ได้เจอกันมานานอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคไม่มีปัญหาอะไรครับก็ถือว่าเป็นวันที่ดีครับโดยรวมแต่ว่าไอ้ความขลุกขลักคุณก็อย่าไปหงุดหงิดแล้วกันนะครับยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ทำอะไรช่วงนี้ก็ save เรื่องเงินหน่อยเพราะว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายมันก็ยังหมุนยังไหลนะครับอย่างต่อเนื่องอยู่เลยนะครับในแต่ละชั่วโมงหรือแต่ละวันนะฮะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายมากๆนะครับมันมีค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นได้แหละบางครั้งคุณอาจจะต้องซื้อหรือต้องเจอหรือต้องชำระเงินหรือว่าต้อง หมุนเงินนะฮะทางใดทางหนึ่งนะครับเป็นพิเศษมันก็ทำให้เราจะตึงๆนิดนึงว่ายังไงเนี่ยฮะมันทำไมมันยังเพิ่งแค่วันนี้เองทำไมเงินหมดไวจังหนออะไรเงี้ยนะฮะก็เรารู้ล่วงหน้าคุณก็จะได้ซื้อหรือว่า save อะไรไว้บ้างนะครับถ้าวันนี้ถ้าจะคุยเจรจาเรื่องของเงินทองหรือผลประโยชน์ยังขลุกขลักนะครับยังขลุกขลักแต่ว่าถามว่าสำเร็จไหมดวงสำเร็จคุณก็ต้องพยายาม เหมือนกับฝืนๆนิดนึงนะฮะในการที่จะแก้เกมในการที่จะแก้ปัญหาในการที่จะเตรียมความพร้อมถ้าจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ในวันนี้นะฮะโอเคเนาะแก้เกมรายชั่วโมงก็ได้บางคนค้าขายนะครับทำไมชั่วโมงนี้ขายไม่ค่อยดีเดี๋ยวชั่วโมงหน้าจัดโปรดีกว่าคืออะไรมันจะประมาณแบบนี้นะฮะถ้าจะเรียกแก้เกมนะครับโอเคนะฮะแล้วก็เรื่องของความรักครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดครับความรักวันนี้ ระวังความหึงหวง ระวังเรื่องของมันมีเหตุให้แบบห่างๆกันนะครับ เล็กน้อยคือไม่ใช่แบบห่างไม่เจอกันเลยครับเพียงแต่ว่าอาจจะห่างกันชั่วคราวนะฮะหรือว่ามีเหตุปัจจัยให้ยุ่งๆภารกิจของกันและกัน เราก็มีนัดแฟนเราก็มีภารกิจอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะยุ่งยุ่งวุ่นๆนะฮะของกันและกันหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละเนาะแล้วก็ประการต่อมาครับพื้นดวงนะครับใครที่โสดนะครับ ช่วงนี้ก็จะไปไหนมาไหนระมัดระวังนิดนึงครับ ปัญหาเชิงชู้สาวมีนะครับ ช่วงนี้คือระวังจะได้เจอคนที่คุยเรียกว่ามีคู่อยู่แล้วเข้ามาอะไรประมาณนี้ครับ คุณสแกนดีๆครับเดี๋ยวช่วงปีหน้าเป็นปีแห่ง คนมีคู่อยู่แล้วเข้ามาหาเราแบบรัวๆเลยจนน่ารำคาญเลยแหละนะฮะโอเคนะ อันนี้บอกล่วงหน้าไว้นะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายครับมีอาการจุกเสียดแน่นท้องวิงเวียนศีรษะ แล้วก็ระวังเหนื่อยง่ายนะครับ นอนให้พอนะครับ แล้วก็พักผ่อนให้พอ แล้วว่าระวังอาหารเป็นพิษ ป่วยเพราะอาหารได้นะครับ ต่อมาชาวราศีธนูครับวันนี้ กิจกรรมครับหน้าที่การงานการทำสิ่งใดก็ตามวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สำเร็จนะครับทำอะไรก็ตามมีความราบรื่นในระดับหนึ่งเนาะแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับการเดินทางอะไรสั้นๆนะครับจะได้ไปได้ทำจะได้กินหรือว่าเอาจริงๆผมดูว่าวันนี้คุณยุ่งๆนะฮะ ถึงแม้ว่าอยู่บ้านเฉยๆยังดูยุ่งเลยเดี๋ยวต้องทำนู่นทำนี่เก็บบ้านหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะบางทีจะดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์มีอะไรทำทั้งวันแป๊บๆวันนี้หมดไวเวลาหมดไวนะครับ คุณก็เรียกว่าเตรียมความพร้อมนิดนึงครับในเรื่องของการทำกิจกรรมอะไรที่ต้องทำหรือว่าจะไปไหนมาไหนนะครับก็เตรียมความพร้อมล่วงหน้าสักหน่อยก็ดีนะครับประการต่อมาครับพื้นดวงเกี่ยวข้องเอาจริงภารกิจวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดูยุ่งๆแล้วก็มีความสุขในการทำแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจทำนะฮะประการต่อมาครับพื้นดวงนะครับในเรื่องของ ท่านที่ การเงินนะฮะการหมุนเงินไว้นะหมุนเงินสนุกนะครับถือว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินนะแล้วก็ซื้อของอะไรก็ตามก็ได้ของที่ดีนะฮะคุ้มค่าราคาย่อมเยาหรือว่าเราอาจจะ ไปซื้อเรียกความสุขส่วนตัวครับคุณอาจจะไปเที่ยวนะครับหรือทำอะไรที่มีความสุขพิเศษเกี่ยวข้องกับการเงินก็ถือว่าไม่เสียหายแต่ถ้าใครที่แบบเดือดร้อนเรื่องการเงินจะมีทางแก้ทางออกหรือมีตัวช่วยหรือว่ามีวิธีที่จะหาเงินเข้ามาในช่วงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่เด่นในเรื่องของรายรับหรือว่าการเงินนะครับเจรจาเรื่องของเงินทองหรือว่าค้าขายวันนี้ก็ถือว่าเด่นนะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องของความรักครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดครับความรักวันนี้เป็นความรักที่ค่อนข้างจะ มีอารมณ์หงุดหงิดเล็กน้อยนะครับอาจจะมีเหตุอะไรที่ทำให้เราหงุดหงิดเคืองเล็กน้อยนะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับเพียงแต่ว่าเรียกว่าไม่ได้ดังใจมากกว่านะครับบางอย่างเราคาดหวังเราอยากให้เป็นนะครับ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะบอกโอ้มันก็คาดหวังเล็กๆเองนะฮะมันก็อาจจะไม่เป็นไปตามนั้นนะครับฉะนั้นวันนี้อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรที่เกี่ยวข้องกับความรักหรือคนที่รักนะครับเพราะว่า โอกาสที่ มันจะไม่เป็นไปตามนั้นมีสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ชิวๆนะฮะวันนี้เจอก็ดีไปไหนก็สนุกไม่ไปก็ได้คือวันนี้ต้องอารมณ์ยืดหยุ่นอารมณ์ลอยตัวนะประมาณแบบนี้นะครับถ้าอารมณ์ไม่ลอยตัว มันจะทุกข์บางสิ่งบางอย่างหรือถ้าคุณคาดหวังให้แฟนทำให้นี่ให้แฟนต้องพาไปนี่หรือแฟนต้องชวนไปทานนู่นนี่นั่นคือมันโอกาสที่จะพลาดหรือผิดหวังค่อนข้างสูงครับฉะนั้นวันนี้ก็ชิวๆปล่อยอารมณ์ลอยๆไปเรื่อยๆนะฮะบ้างมันก็มีแบบนี้ครับเพราะว่า บางวันคาดหวังได้บางวันคาดหวังไม่ได้วันนี้อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรนะครับโอเคนะ แล้วถ้าไม่คาดหวังแล้วมีความสุขอะไรหลายๆอย่างเข้ามาเยอะเลยลองดูสังเกตดูนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับอาการร้อนในครับเจ็บคอแล้วก็กรดไหลย้อนระวังเรื่องของ นอนไม่พอนะครับต่อมาท่านอยู่ในวัยสวครับอาการปวดหลังคอบ่าไหล่ครับเจ็บคอแล้วก็ภูมิแพ้นะครับหรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของปวดเข่าหรือว่าเสียวเข่านะครับเพราะฉะนั้นจะเดินเหินหรือว่าทำอะไรก็ต้องบอก ลูกหลานแล้วนะครับจะพาไปไหนอย่าให้เหนื่อยเยอะเกินนะฮะโอเคครับต่อมาครับคนราศีตุลครับวันนี้เรื่องของ เสน่ห์ราศีตุลครับเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีเข้มๆเข้าไว้ครับโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมนะครับแล้วก็ฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้ clear and clean ห้องนอนนะครับแล้วก็ต่อมากิจกรรมที่ทำวันนี้เป็นวันที่เดินทางมีความสุขดีนะฮะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการตัดสินใจทำอะไรวันนี้ต้องตัดสินใจแบบเด็ดขาดนะครับชัดเจนนะฮะอย่าลังเลนะฮะแล้วก็ระวังความขัดแย้งเล็กๆกับแฟนเราหรือคนที่รักนะครับการเงินหมุนเงินทันมีข่าวดีกับการซื้อข้าวของหรือว่าได้ใช้เงินไปสิ่งที่เราแบบ entertain มีความสุขเป็นพิเศษนะครับแล้วก็วันนี้ที่ต้องระมัดระวังคือเผื่อเวลาด้วยครับวันนี้ไปไหนมาไหนอาจจะมีความหงุดหงิดเรื่องของเวลาหรือคนไม่ตรงเวลาอะไรประมาณนี้นะครับโอเคฮะต่อมาชาวราศีพิจิกครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีพิจิกเสื้อผ้าเน้นนะครับลายๆเข้าไว้ครับแล้วก็ เรื่องของ โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ผิวหน้าครับคือล้างหน้าเกลี้ยงเนียนหรือว่าแต่งหน้าให้ดูผ่องหรือออร่าพุ่งขึ้นมานะแล้วก็ดวงตาให้มีพลังเข้าไว้นะครับกลิ่นกายหอมนะครับแล้วก็ฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้ฮะ clear and clean ห้องน้ำนะครับรวมถึงกิจกรรมที่ทำวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เด่นเรื่องของการหมุนเงินนะครับแล้วก็ระวังความหงุดหงิดนิดนึงคือภารกิจที่เราทำวันนี้มันไม่ราบรื่น 100% นะครับมันต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง เรื่องของการทั้งเปลี่ยนนัดหรือว่าไม่ตรงตามที่เราคาดหวังไว้ครับก็อย่าเครียดทำอารมณ์ให้ยืดหยุ่นทำอารมณ์ให้ลอยตัวไว้เพราะว่าบางทีมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันอาจจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับประมาณนี้มากกว่าเนาะ ฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณยึดติดกับเวลาหรือต้องไปหรือสถานที่หรือคนนะฮะคุณจะเครียดเพราะว่ามันไม่เป็นไปตามนั้นแต่ถ้าคุณโอเคมันมีแผนงานเปลี่ยนแปลงโอเคก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยคือพยายามอารมณ์แบบยืดหยุ่นนะแล้วมันจะ happy มีความสุขมากนะครับ วันนี้มีอาจจะได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับโอเคนะฮะต่อมาครับชาวราศีธนูครับวันนี้เสน่ห์ของราศีธนูเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีสันสว่างสดใสเข้าไว้เลยนะครับแล้วก็โง่เฮงเด่นของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ ปากนะครับแล้วก็ผิวหน้าเกลี้ยงเนียนนะครับ แล้วก็อย่างนึงคือเรื่องของกลิ่นกายให้หอมนะครับแล้วก็เรื่องของโงเ่เฮงเด่งนะครับใบหน้าครับวันนี้จุดเด่นนะครับ เพิ่มอีกนิดนึงนะฮะวันนี้พยายามถ้าแต่งกายนะครับพยายาม เลี่ยงสีที่ไม่เป็นมงคลนะฮะเนี่ยเน้นย้ำครับเลี่ยงสีที่ไม่เป็นมงคลนะครับแล้วก็ฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้ clear and clean นะครับห้องครัวนะฮะช่วงนี้ห้องครัวสัปดาห์นี้นะห้องครัวให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดอะไรที่ไม่ใช้หรืออะไรที่หมดอายุออกไปนะครับประมาณนี้เลยกิจกรรมที่ทำวันนี้การคุยเจรจาต่อรองดีมีภารกิจอะไรให้ทำทั้งวันเลยนะครับมันมีเหตุให้ต้องพบต้องเจอต้องทำต้องเดินทางหรือว่าเปลี่ยนแผนงานนะหรือว่าอยู่ๆต้องมีงานแทรกงานด่วนหรือว่ามีคนนัดหมายมีคนมาหาคืออะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ ยุ่งวุ่นวายทั้งวันเลยครับแล้วก็วันนี้หมดเวลาหมดไวแป๊บๆอ้าวมีเหตุให้ต้องทำนู่นทำนี่จนแป๊บๆมืดแล้วหรือว่าก็เย็นแล้วอะไรเงี้ยนะครับโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับหลักๆนะฮะโอเคครับจบไปครับขอบคุณที่ตามนะครับใครที่ฟังคลิปในช่วงกลางคืนก็ขอให้หลับสบายหลับฝันดีมากๆใครที่ฟังคลิปในช่วงวันรุ่งขึ้นนะฮะขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็คิดอะไรขอให้สำเร็จมีเงินทองเพิ่มเข้ามานะครับจากนี้ไปยิ่งยิ่งขึ้นไปนะแล้วก็มีโชคฟุกๆอะไรเข้ามาในชีวิตบ้างนะครับโอเคนะฮะและอะไรที่แบบทุกข์ใจไม่สบายกายใจนะฮะก็ขอให้ จบลงนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ในปีเก่านะครับแล้วปีใหม่ เราก็มาเจอกันอีกรอบแล้วก็ขอให้เจอสิ่งดีๆจากนี้ไปครับขอให้เป็นปีที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆปีนะครับต่อเนื่องไปนะไปแล้วครับโชคดีมีความสุขมากๆนะครับเป็นกำลังใจเสมอครับพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับที่เดิมนะฮะ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ